สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการตีคอร์ดกันต่อนะครับ ทบทวนคลิปที่แล้วนิดนึงนะครับ เรามีคอร์ดอยู่ด้วยกัน 4 คอร์ดที่เราฝึกนะครับ ก็คือคอร์ด C A minor D minor และ G นะครับ โดยเราแบ่งเป็นคอร์ดละ 1 ห้องนะครับ การตีคอร์ดของเรามี 2 แบบอยู่ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือการลงในทุกๆจังหวะนะครับ เช่น 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ครับ แล้วก็แบบที่ 2 นั้นก็คือการตีคอร์ดแบบลงและขึ้นด้วยนะครับ เช่น 1 และ 2 และ 3 และ 4 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ อย่างนี้นะครับ เมื่อเราฝึกได้คล่องแล้วนะครับ เราก็จะมาฝึกการตีคอร์ด อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้คอร์ดเหมือนเดิมนะครับ C A minor D minor และ G นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับ pattern นี้กันนะครับ คอร์ด C ครับ pattern คือ 1 2 และ 3 และ 4 และ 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 นะครับ สังเกตได้ว่า จังหวะและที่ตามจังหวะที่ 1 จะหายไปนะครับดูตัวอย่างครับ 1 2 และ 3 และ 4 และ 1 2 และ 3 และ 4 และครับ จังหวะที่ตามจังหวะที่ 1 นะครับ เรายกมือขึ้นนะครับ เพื่อต่อในจังหวะที่ 2 แต่ว่าเราไม่ได้โดนสายกีตาร์ด้วยนะครับ จะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับคอร์ดวนทั้ง 4 คอร์ดครับ นะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอา pattern นี้เป็นอีก pattern หนึ่งในการฝึกนะครับ